สวัสดีค่ะ pixa p มีข้อมูลมาอัปเดตให้ได้ทราบกันอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปนี้เป็นในส่วนของ ซี แซด และ เทารัส ค่ะ มาดูข้อมูลและสเปคกันคร่าวๆไปพร้อมกันค่ะ เริ่มจากตระกูล ซี แซด กันก่อนนะคะ ซี แซด Shadow ทู ประกับด้ามฟ้า ลำกล้อง ห้า นิ้ว เป็นปืนเหล็กล้วน ตัวปืนมีน้ำหนักยิงนิ่ม ปืนพกกึ่งอัตโนมัติจาก ซี แซด แห่งสาธารณรัฐเช็ก ซี แซด Shadow ทู ขนาด เก้า มม แมกกาซีนบรรจุ สิบเจ็ดบวกหนึ่ง นัด แมกกาซีนมีมาให้ สอง ตัว ราคาหน้าร้านคร่าวๆของช่วงนี้สำหรับประชาชนทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น บาทต่อไปเป็น ซี แซด พี ศูนย์เก้า ปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติ เป็นปืนโครงโพลิเมอร์ ขนาด เก้า มม สีดำ ลำกล้อง สี่ นิ้ว สไลด์ปืนแข็งแรงทนทาน สามารถยิงได้ทุกสภาพอากาศ เฟรมปืนนั้นแข็งแรงด้วยเกรดไฟเบอร์กลาสโพลิเมอร์ที่ทนทาน รอยบากสไลด์หน้าหลัง ศูนย์ต่อสู้เรืองแสง ตัวล็อกสไลด์สองฝั่ง สำหรับผู้ถนัดทั้งมือซ้ายและมือขวาแมกกาซีนนั้นบรรจุ สิบเก้าบวกหนึ่ง นัด ราคาหน้าร้านคร่าวๆของช่วงนี้สำหรับประชาชนทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทถัดมานะคะยังอยู่ในตระกูล ซี แซด อยู่ค่ะ ซี แซด เจ็ดห้า บี ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทาน ความแม่นยำ และมีระบบความปลอดภัยที่ดีเยี่ยม โครงไม่ใหญ่มาก เหมาะมือควบคุมง่าย ขนาด เก้า มม สีดำ ลำกล้อง สี่จุดห้า นิ้ว บรรจุ สิบหกบวกหนึ่ง นัดค่ะ ราคาหน้าร้านคร่าวๆสำหรับประชาชนทั่วไปก็จะอยู่ประมาณที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่อไปในส่วนของเทารัสกันบ้างนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบทรงปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้ว เทารัส พี ที หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ขนาด เก้า มม สีดำ ลำกล้อง ห้า นิ้ว บรรจุ เก้าบวกหนึ่ง นัด ราคาประชาชนทั่วไปคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพัน บาท ต่อมาค่ะสำหรับใครที่ยังมองหาปืนเล็กพกซ่อน ลองดูลูกโม่ เอ็ม แปดหนึ่งเจ็ด ขนาด จุดสามแปด เป็นสีสแตนเลสลำกล้อง สอง นิ้ว บรรจุที่ เจ็ด นัด ราคาหน้าร้านคร่าวๆช่วงนี้สำหรับประชาชนทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ยังต่อที่ลูกโม่กันอยู่นะคะ สำหรับ เทารัส เอ็ม แปดแปดเก้า ขนาด จุดสามแปด เป็นสีสแตนเลส ลำกล้อง สี่ นิ้ว บรรจุที่ หก นัด ราคาหน้าร้านคร่าวๆของช่วงนี้สำหรับประชาชนทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ต่อด้วย จุดสามแปด เทารัส เอ็ม แปดห้าหก สีสแตนเลส ลำกล้อง สอง นิ้ว สำหรับประชาชนทั่วไปอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน บาท และสำหรับใครที่ชื่นชอบขนาด จุดสองสอง ก็ เทารัส เอ็ม เก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ สีสแตนเลส ลำกล้อง หก นิ้ว บรรจุ เจ็ด นัด สำหรับราคาประชาชนทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บาท ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ เพื่อให้คลิปนี้ไม่ยาวจนเกินไป ในการนำเสนอต่อไปกับการอัปเดตข้อมูลรวมแบบนี้ทางช่องจะทำเป็นคลิปแยกให้อีกทีนะคะ สำหรับใครที่ต้องการจะดูเฉพาะมิติของปืน จะทำเป็นคลิปแยกให้ในแต่ละรุ่น และถ้าใครชอบคลิปการอัปเดตข้อมูลแบบนี้ก็สามารถกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง pixa p ด้วยนะคะ หากมีข้อมูลอัปเดตเมื่อไหร่ก็จะมาแจ้งข้อมูลให้ได้ทราบกันเพิ่มเติม ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิปนะคะ ในส่วนของคลิปหน้าจะมีอะไรนั้น ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ pixa p สวัสดีค่ะ